สรุป เศรษฐกิจไทยเดินทางมาถึงครึ่งแรกของปีนี้อยากรู้ไหมครับว่าเฉพาะครึ่งแรกของปีนี้ปิดกิจการ ล้มกิจการอันไหนมากกว่ากันลองมาดูกันเลยนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดยบางจากรังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว
สรุป เศรษฐกิจไทยเดินทางมาถึงครึ่งแรกของปีนี้อยากรู้ไหมครับว่าเฉพาะครึ่งแรกของปีนี้ปิดกิจการ ล้มกิจการอันไหนมากกว่ากันลองมาดูกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าของกระทรวงพาณิชย์นะครับได้เปิดเผยตัวเลขในเดือนกรกฎาคม แล้วก็เปิดเผยตัวเลขเกี่ยวกับเดือนของ7เดือนแรกของปีนี้ก็คือมกราคมถึงกรกฎาคมว่ายอดตั้งกิจการหรือตั้งธุรกิจเราพูดง่ายยอดเปิดธุรกิจกับยอดปิดกิจการหรือยอดเลิกธุรกิจใน7เดือนแรกของปีนี้นะครับออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับน่าสนใจนะฮะมันมีทั้งเจาะกรกฎาคมกับ7เดือนด้วยกันแต่เอาให้เข้าใจง่ายๆนะฮะ7เดือนแรกปรากฏว่ายอดเลิกกิจการในประเทศไทยเพิ่มขึ้นเกือบ 2% คือ 1.77% ในขณะเดียวกันยอดตั้งกิจการ7เดือนแรกของประเทศไทยปีนี้ลดลงลบ 4.93% นี่คือสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ในภาพรวมนะครับแต่ว่าถ้าเราไปดูในเดือนกรกฎาคมเราก็จะพบว่ามันก็มีทั้งเปิดทั้งปิดอาจจะสูสีกันก็ได้นะครับและสุดท้ายมันจะไปสรุปตรงที่ว่ายอดหรือว่าอัตราของการเปิดและปิดกิจการของประเทศไทยใน7เดือนแรกนั้นเป็นอย่างไรนะครับแต่ภาพรวมเราจะเห็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นแสดงมันชี้เป้าได้นะว่า7เดือนแรกเห็นไหมฮะด้วยสภาพเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้เนี่ยนะฮะการเลิกกิจการในภาพรวมที่เป็นสัดส่วนของเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมีสูงกว่าในแง่ของการเปิดตัวกิจการใหม่ซึ่งลบถึง 4.93% นะครับทีนี้เรามาดูกันนะฮะอย่าลืมนะคำถามผมนะเด็ก Gen Z รุ่นใหม่หนึ่งในวิธีคิดของเขาคือเขาไม่เรียนต่อถามท่านผู้ชมก็ว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยส่งเข้ามานะครับ ตัวเลขในเดือนกรกฎาคมเอาเลิกกิจการก่อนนะ กรมพัฒน์เนี่ยของกระทรวงพาณิชย์เนี่ย บอกว่าเฉพาะกรกฎาคมปีนี้เลิกกิจการนะครับมี 1,800 กว่าราย ถามว่ายอดนี้ลดลงหรือเพิ่มขึ้นคือลดลง 3% เท่ากับว่า 1,825 รายที่เลิกกิจการเนี่ยคิดเป็นเงินทุนจดทะเบียนที่เลิกไปเนี่ย 20,000 กว่าล้านบาทนะฮะและปรากฏว่าไอ้เจ้าเงินทุนจดทะเบียนที่เลิกกิจการในเฉพาะกรกฎาคมเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 128% 3 อันดับแรกครับที่ปิดนะที่ปิดตัวกันเยอะเลยคือก่อสร้างทั่วไปอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ร้านอาหารนะฮะ ตอนนี้3อันดับเนี่ยจะติด top 3 ตลอดในเรื่องของการทั้งเปิดใหม่แล้วก็ทั้งเลิกกิจการนะครับอันนั้นคือกรกฎาคมนะฮะในแง่การเลิกเพราะฉะนั้น7เดือนแรกมกราถึงกรกฎายอดเลิกธุรกิจในประเทศไทย 8,069 ราย เพิ่มขึ้น 1.77% และใน 8,099 รายเท่ากับว่าทุนจดทะเบียนที่เลิกกิจการทั้งหมด 8,000 กว่ารายใน 7 เดือนแรกของบ้านเราเนี่ยคิดเป็น 50,700 กว่าล้านบาทหายไปเลยนะฮะ และยอดนี้ลดลงมาถึง 40.76% นะฮะ ที่น่าสนใจคืออยากให้ดูตรงนี้ รู้ไหมครับว่า 7 เดือนแรกที่ปิดกิจการ 8,069 รายเนี่ยมีธุรกิจขนาดไซส์ใหญ่ทุนจดทะเบียน 1,000 ล้านบาทขึ้นเนี่ยมีถึง 8 บริษัท สมมติว่าเอาตีขั้นต่ำนะ เพราะ 8 บริษัทเนี่ยเขาใช้เกณฑ์คือบริษัททุนจดทะเบียน 1,000 ล้านบาทขึ้นถูกไหมฮะเท่ากับว่าอะไรเนาะอย่างน้อยเนี่ย 8,000 ล้านบาทเนี่ยนะครับเลิกกิจการใน 7 เดือนแรกของประเทศไทยนะครับและพอเอารวมกันจริงๆเลยนะทีนี้ก็ไปจับไอ้ทุนจดทะเบียนจริงๆของ 8 บริษัทเนี่ยที่เลิกกิจการเนี่ยปรากฏว่า 22,520 ล้านบาทหายไปเลย โอ้โหเศรษฐกิจไทย อาการไม่ใช่เล่นๆนะฮะ แล้วพอไปดูใน 8 บริษัทพูดชื่อไปแล้วจะรู้เลยครับเป็นทั้งบริษัทในเครือชื่อดังอย่างกลุ่ม True เป็นทั้งบริษัทลูกที่อยู่ในอินโดรามาซึ่งเป็นบริษัทแม่จดอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ฟูไนอย่างนี้เป็นต้นนะครับเครื่องเสียงแบรนด์เนมเครื่องใช้ไฟฟ้าชื่อดังของญี่ปุ่นมันไล่กันเลยนะอยากรู้ไหม8บริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยที่เลิกกิจการเนี่ยด้วยทุนจดทะเบียนพันล้านบาทขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ1บริษัทฟูไนไทยแลนด์นะครับฟูไนไทยแลนด์เนี่ยนะครับ เขาทั้งนำเข้าและส่งออกทั้งยารักษาโรคแล้วก็เครื่องมือแพทย์ ฟูไนไทยแลนด์เนี่ยทุนจดทะเบียน 1,568 ล้านบาทเลิกกิจการนะครับประเทศที่บริษัทที่2ฮะบริษัทนี้พูดชื่อก็รู้เลยครับว่าญี่ปุ่นนะฮะคิตากาวะประเทศไทยเป็นบริษัทที่ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์นี่ชิ้นส่วนยานยนต์รถยนต์อุปกรณ์เสริมสำหรับรถยนต์เนี่ยนะฮะทุนจดทะเบียน 2,560 ล้านบาทเลิกกิจการในประเทศไทยนะครับบริษัทที่3ฮะบริษัทไทยสมายแอร์เวย์คุณไหมฮะ ก็คือสายการบินไทยสมายแอร์เวย์นะครับสายการบินไทยสมายแอร์เวย์นี่นะครับทุนจดทะเบียน 1,800 ล้านบาทเลิกกิจการ ถูกควบรวมเข้าไปอยู่ในการบินไทยนะครับบริษัทที่ 4 เลิกกิจการครับบางกอกโซล่า ชื่อเขาพูดอยู่แล้วว่าต้องค้าขายนำเข้าส่งออกแผงโซลาร์เซลล์นะครับทุนจดทะเบียน 1,432 ล้านบาทเลิกกิจการนะครับบริษัทที่ 5 ครับบริษัท Sustainable Energy Corporation ชื่อเนี่ยก็ดีๆนะฮะเหมือนกับจะยั่งยืนแต่เอาเข้าจริงมันไม่ไปเลยเนี่ยนะฮะ Sustainable Energy Corporation เนี่ยนะครับก็เป็นบริษัทที่ให้บริการรับที่ปรึกษาแนะนำปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบริหารงานพาณิชยกรรมอุตสาหกรรมนะฮะทุนจดทะเบียน 1,091 ล้านบาทเลิกกิจการ และตามมาด้วยนี่บริษัทเนี่ยในเครือของอินโดรามาที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นไทยเนี่ยบริษัทที่ 6 คือบริษัทอินโดรามาปิโตรเคมนะฮะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องส่งออกนำเข้าแผ่นโพลีเอสเตอร์เส้นใยโพลีเอสเตอร์เส้นด้าย นะฮะทุนจดทะเบียน 1,146 ล้านบาทเลิกกิจการ และนี่เป็นบริษัทลูกในเครือของอินโดรามาเวนเจอร์จำกัดมหาชนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย บริษัทที่ 7 กับบริษัทที่ 8 เนี่ยดังนะขึ้นชื่อนำเลยคำว่า True เป็นบริษัทในเครือของกลุ่ม True นะฮะเลิกกิจการ ก็คือบริษัทที่ 7 True Life Plus เขาให้บริการเกมออนไลน์ แสดงว่าธุรกิจออนไลน์เกมออนไลน์ก็ไปไม่ไหว ทุนจดทะเบียนของบริษัทนี้ 2,575 ล้านฮะเลิกกิจการนะครับ ซึ่งเดิมบริษัท True Digital Entertainment จำกัดเป็นบริษัทย่อยในกลุ่ม True ขนาดธุรกิจเกมออนไลน์ในไทยก็ไปไม่ไหวนะฮะและบริษัทที่ 8 เป็นบริษัทสุดท้ายในกลุ่มของบริษัททุนจดทะเบียน 1,000 ล้านบาทขึ้นที่เลิกกิจการในไทย 7 เดือนแรกก็คือบริษัทที่อยู่ในกลุ่ม True เหมือนกันคือบริษัท True e-Logistics เป็นบริษัทที่ให้บริการเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลข่าวสารด้านการพัฒนาบุคลากรพัฒนาการบริหารอะไรเงี้ยฮะพัฒนาองค์การเทคโนโลยีโอ้ทุนจดทะเบียนนี้ก็ไม่น้อยนะ 1,347 ล้านบาทเดิมชื่อบริษัท True Information Technology เสร็จแล้วเปลี่ยนเป็น e-Logistics เลิกกิจการเห็นไหมฮะ นี่คือเอาเฉพาะเลิกนะและ 8 บริษัททุนจดทะเบียนพันล้านบาทขึ้นเอาทุนจดทะเบียนเป๊ะๆ8บริษัทเนี่ยก็คือ 20,000 กว่าล้านบาทเลิกกิจการใน 7 เดือนแรกของปีนี้นะครับอ่ะทีนี้มาดู กรกฎาคมตั้งกิจการมีเท่าไหร่เยอะนะฮะ 7,710 รายใช้ได้นะฮะเพิ่มขึ้น 9.78% ทุนจดทะเบียนที่ตั้งกิจการเฉพาะกรกฎาคมมี 22,000 กว่าล้านเพิ่ม 21% แต่ top 3 ก็เหมือนเดิมฮะก่อสร้างทั่วไปอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ร้านอาหารนะครับทีนี้พอ 7 เดือนแรกของมกราคมกับกรกฎาคมเนี่ยพอมันไปรวม 7 เดือนแรกปั๊บเนี่ยนะฮะมันกลายเป็นว่าตัวเลขของการเปิดกิจการในกรกฎาคมไม่สูงเลยนะฮะพอเดือน 7 เดือนแรกกลายเป็นว่าไงรู้ไหมฮะ ตั้งใหม่ 51,000 กว่าราย 51,548 รายแต่เป็นตัวเลขตั้งใหม่ที่ลดลงเมื่อเทียบกับ 7 เดือนแรกในปีที่แล้วลดลงถึงเกือบ 5% นะครับก็ คุณอรมนทรัพย์ทวีธรรมอธิบดีกรมพัฒน์ของกระทรวงพาณิชย์แกก็เลยสรุปไงนะว่าสัดส่วนของการจัดตั้งธุรกิจและเลิกนะอันนี้เขาเทียบกันเลยนะระหว่างตั้งกับเลิกกิจการธุรกิจในประเทศไทย 7 เดือนแรกเนี่ยนะครับปรากฏว่ามันอยู่ตรงไหนรู้ไหม6 ต่อ 1 ความหมายคืออะไรรู้ไหมครับ เปิด 6 ปิด 1 7 เดือนแรกกิจการในประเทศไทยเปิด 6 ปิด 1 นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเดินไป มี 6 กิจการ 1 ในนั้นต้องปิดกิจการนะฮะและความหมายตรงนี้อันนี้ยิ่งสนใจยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่ ไอ้สัดส่วนเปิด 6 ปิด 1 เนี่ยนะกิจการในประเทศไทยเนี่ยนะครับสัดส่วนนี้เท่ากับค่าเฉลี่ย 5 ปีย้อนหลังคือตั้งแต่โควิดคลาย สัดส่วนตรงนี้เปิด 6 ปิด 1 เนี่ยมันมาอย่างนี้โดยตลอด ความหมายคืออะไร สมมุติถ้าเอาแบบกลมๆภาพรวมยังไม่ลงในรายละเอียดซึ่งมันอาจจะมีแตกต่างก็ได้ความหมายคืออะไรครับ พ้น 5 ปีมาการเปิดและปิดกิจการของเราคงเส้นคงวามากและไม่มีการทำให้อัตราของการที่เรียกกันว่าไงฮะ เปิด 6 ควรจะปิดน้อยลงไม่เกิดขึ้นเลยนะครับนี่แหละครับก็เลยเป็นเรื่องหนึ่งที่เห็นสถานการณ์เศรษฐกิจก็ต้องเอาตัวเลขนี้นะครับมานำเสนอให้ท่านผู้ชมเห็นว่าสถานการณ์เศรษฐกิจตอนนี้มันเป็นแบบไหนอะไรยังไงกันบ้างนะครับ